สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรับเด็กทุกคนที่ผู้ปกครองต้องเสียชีวิตจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อให้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพตามพระบรมราโชบาย
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงและพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายครอบครัวต้องเผชิญกับความสูญเสียและขาดเสาหลักทำหน้าที่ผู้นำของครอบครัว ส่งผลให้เด็กหลายคนขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยเฉพาะในด้านการศึกษา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชปณิธานอย่างมุ่งมั่นในการสืบสาน รักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยเฉพาะการดำเนินงานด้านการสงเคราะห์และด้านการศึกษา ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยทรงมีพระเมตตารับเด็กที่บิดามารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ให้เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ จนกว่าจะสำเร็จการศึกษาสูงสุดตามความสามารถ ซึ่งเป็นการพระราชทานความช่วยเหลือ เช่นเดียวกับกรณีเด็กไร้ผู้อุปการะจากสาธารณภัยอื่นๆ ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้ผู้เรียนสามารถเลือกเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเก้าถึง สี่สิบสาม และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายหรือข้อผูกมัดใดๆ และมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดำเนินการตรวจสอบพิจารณาตามขั้นตอนของมูลนิธิเพื่อให้ความช่วยเหลือกับเด็กเหล่านั้นพระมหากรุณาธิคุณนี้จึงเปรียบดังแสงนำทางเพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กได้มีอนาคตที่สดใส และสามารถส่งมอบโอกาสที่ดีให้กับผู้อื่นได้ต่อไปในวันข้างหน้า
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ